ห้าหกดอก โอ้ว่าแล้วนี่นั่น โอ้ยเพียบ กวาด โอ้ย เบิ่งครับ กำหนึ่ง <laughs> มันมัน โอ้ เจอเห็ดเผาะแล้วครับ ดอกแรกแหกมันครับผม ถ้าฝนตกถือเดี๋ยวมันหาง่ายครับ มันจะเห็นดอกมันเลยบ่ต้องควัดยัก <laughs> เอา โอ้ย พอดีงามซ้ำนี่ อีกสองดอกครับ เอ้ามันอย่างน้อพี่น้องมัน มันเห็ดอยู่ หรือว่าตอเพก โอ้เห็ดครับ เออเห็ดเผาะ <laughs> สองดอกครับ เบื้องแล้วคือจังตอเพกนี่ ดอกนึง ว้าว อืม ดอกบัวใหญ่ มันกำลังเกิด แต่พอดีฝนตกใส่มันก็เลยเห็น กลุ่มเดียว ถือว่าหลายเติบ เน่าหมด แตกซ้ำโอ้ งามงาม ปุ้ย เบิ่งครับ เบิ่งจะจะเลย สามดอก อุ้ย บริเวณใกล้เคียงกับเพียบครับ พาด หน่วยใหญ่ครับ โอ้ เป็นกลุ่มอยู่เลย นี่นี่นี่ โอ้ยขึ้นแล้วครับ นี่ นี่อีก นี่อีกโอ้ยเห็นอยู่บ่นี่ เอาเอาให้เบิ่งเลยครับนี่ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย งามๆเลยครับ สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด สิบ สิบหน่วยครับ งามเลย งามครับ พี่น้องเอ้ย พอมันถึกฝนแล้วก็จังซี่ละเนี่ยเอาง่ายเบิ่ง สี่ดอกกลุ่มเดียวนี่ห้าดอกครับ นี่ก็แม่นนี่หก โอ้ กองโจรพูนพี่น้องเอ้ย โอ้ปาด โอ้ย เบิ่งครับ ป๊าด น้องเอ้ย กลุ่มเดียวครับ กำหนึ่ง <laughs> มันมัน อือ กำลังงาม ผึ้งขม เนี่ย โอ้ กำลังขึ้นเลยนี่ สามสี่ดอก ดอก สามดอกครับ ผึ้งขม สองดอกกำลังงาม แดดออกอีกแล้ว เบิ่งครับ โอ้ย เกะกะ อีกสอง ไซส์เดียวกันหมด เอาลองขี้แร่ปานขี้กระต่าย ห้าหกดอก โอ้ บ่ว่าแล้วนี่ นั่น โอ้ย เพียบ อันนี้เป็นฝ้ายครับ กำลังขึ้นเลย ฝ้ายก็เอา <laughs> เอาหมด แบบผลงานของมื้อนี้ครับ ก็ถือว่าลายเติบครับมื้อนี้ครับเป็นกิโลแล้วล่ะยังสิหาต่ออยู่ โอ้มื้อนี้ก็ซ้ำนี้ครับผมมือใหม่จังว่ากันใหม่